เริ่มเลยไหม
ได้ครับ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับดิฉัน Zamploy วานิสาค่ะ
เออ <laughs> แป๊บนึงนะครับ
ได้ได้ค่ะได้ตามสบาย
<laughs> ไปไม่เป็นเลย
แนะนำชื่อแนะนำชื่อ เดี๋ยวรอช้าไม่แนะนำชื่อแล้วไป <laughs> เข้าเกมเลยดีกว่ามา
<laughs>
ว่าไงคะ น้อง Kevin มาพากับพี่ครั้งแรกเป็นไงบ้าง
ครับ อ๋อ
โอเค
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ
<laughs> สำหรับแบบนี้นี่คือเป็นแบบอะไรเหรอคะช่วยบอกอธิบายแบบให้พี่ฟังหน่อยได้ไหมเอ่ย
แบบนี้นะครับเป็น map แอร์เซนนะครับ ไม่เออแป๊บนึงนะ <laughs> อันนี้ใคร pick มาพี่
อะไรนะคะ
อันนี้ใคร pick มา
มีบารมี
เรามีพ่อกับโนเซนค่ะ
อ่ะ อันนี้BO3เหรอ
โยหนึ่งบิโอหนึ่ง
อ๋อ โอเคครับ
ค่ะตอนนี้คีระ จัสตินเมอร์ลินเล่นเป็น KO เนาะ ตอนนี้ก็จะ เหมือนตอนนี้เขากำลังจะเข้า A หรือเปล่า ทางเวนเทอรี่ได้ทำการ recheck ทางแคทวอล์กไป
แล้วตรงนี้ครับ No Sense ครับมาจอดที่ A main ครับ เตรียมจะเซตเข้าแล้ว แล้ว
เอาเลยหรือเปล่า
วินเซนต์อ้าวแล้วแดนเข้าไปแล้วครับเจ็ต
เรียบร้อยค่ะแล้วเหมือนเห็นคนอยู่ที่
แล้ววินเทอรี่ไหลเข้ามาแล้ว
เรียบร้อยแล้วตอนนี้คีระเก็บทางเวนเทอรี่ไปวินเซนต์แล้วคีระเก็บทางนายไปแล้วเดวิเทอรี่เก็บทางคีระไปแล้วตอนนี้ไคอิงเก็บทางวินเซนต์มาได้แล้วไคอิงก็เก็บจัส
แล้วเคลียร์ site
แอนฟิลไปตอนนี้แล้วไคอิงปิดจับค่ะเก็บเดวิเตอร์ไปปิดวินแรกให้กับทางฝั่ง ของบารมีพ่อหลวงค่ะ
แล้วเป็น1-0ครับ
ใช่แล้วค่ะ อืม
แล้วฝั่งโนเซนครับเหมือนจะเป็น full eco ของเขานะครับ
ใช่ค่ะ
เหมือนไม่ตัดสินใจ buy
คลาสสิกห้ากระบอกเลยทีเดียวคลาสสิกหรือเชอริฟนี่ คลาสสิกใช่ไหม
ครับสิครับ
อ่า
แล้วตอนนี้ครับจัสติน เตรียม peek ออกมา
ใช่
แล้วสแกนเจอไม่เจอครับ
เรียบร้อย
ตอนนี้ครับวินเซนต์ครับไหลเข้ามาทาง A short แล้วครับ เช็คแล้วกำลังไหลเข้า
ใช่แล้วค่ะ
garden แล้วไหลมาแล้วเจอหนึ่งครับเจอคีร่าแล้ว
อุ๊ยติดติดสตาร์
ดูดครับ
ติดติด
อย่างนี้
แล้วยังไง
แล้วจัสตินออกมาปาดครับ
แบงค์วิ่ง เอาให้ได้เรียบร้อยแล้วคีระเก็บทางวินเซนต์ไปแล้วคีระเก็บทางนายไปอีก
แล้วเรียบร้อยครับ
เอาไงต่อยังไงต่อเรียบร้อยแล้วจัสตินไอ้จัดฟิลจัดการคีระไปแล้วค่ะอิงเก็บทางจัดแอนฟิลขึ้นมาได้ค่ะ4-2
แล้ววินเทอรี่ครับตรงนี้ครับจัสตินแฟดหน้าตัวเองครับ
ยังไง <chuckles>
แล้วสแกนเจอแล้วครับ
ใช่แล้ว เรียบร้อย
โนเซน
เรียบร้อยค่ะและแอน
นี่ครับ
น็อตเวนเก็บทางเวเทอรี่ไปแล้วค่ะอิงเก็บทางเดมิเตอร์ค่ะปิด win ที่2ให้กับทางบารมีพ่อหลวงค่ะ
เดี๋ยวตอนนี้ครับ No Sense full buy แล้วครับ แล้วฝั่งบารมีพ่อหลวงตัดสินใจเล่น bonus round ครับ
มันเขาจะเปลี่ยนการเล่นจากที่ดัน A บ่อยๆมาโยกมาทาง B นะ อย่ารอช้าค่ะมาดูกันต่อเลยดีกว่าตอนนี้โอ้โหแบงแบงแบงโอ้โหไม่ไหวแล้วตอนนี้
แล้วตรงนี้ครับ No Sense จอดที่ B ครับ เราเห็นแล้วครับฝั่งบารมีพ่อหลวง
ใช่
Not West
เขาจะโลเลยหรือเปล่า แต่ตอนนี้ทางจัสตินได้รออยู่ที่มิด ยังไง อย่าหัวแหลมนะเพื่อน
แล้วจัสตินเห็นแล้วครับ report เพื่อนแล้วว่า mid ออกมา
อือแต่โดนชอบกัน ได้จากโบะมาแล้วยังไงเขาจะแฟดเลยหรือเปล่าอือหือเยี่ยมเลย
แล้วตรงนี้ครับ
เพื่อนเพื่อนฮัลโหลเพื่อนมาเถอะเพื่อนไม่วิ่งเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ตอนนี้ครับจัสติน spray transfer ครับ
เก็บทางเดวิเตอร์ไปแล้วจะแอนฟิลเทรดมาได้
เรา จัสแอนฟิลเทรด
ใช่แล้วไงต่อเวเทอรี่เก็บทางโทกะมา ไคอิงเก็บทางเวเทอรี่มาแล้วนายปิดไคอิงไป ยังไง ตอนนี้เขาทำการยึดมิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วเข้า market ไปเรียบร้อยแล้วค่ะสไปดอป <chuckles>
แล้วตรงนี้ครับ not bad เหมือนจะรู้แล้วหรือเปล่าว่ามีคนไหล market เข้ามา ตอนนี้ครับจัสแอนฟิลเขาวางเป้ารออยู่แล้วแล้ว
โล
not west ออกมา peek หัวครับ
เรียบร้อย
อืม
ใช่ค่ะเก็บจัดแอนฟิลไป
ตัวคีร่ารอเป้าแล้วตรงนี้ครับ
คีระ คีระเอ้ยใจนิ่งมากคีระเก็บนายไป
เรียบร้อยครับ เอาไปหนึ่งหัวครับตอนนี้ครับวินเซนต์
ใช่
ไหลเข้า site แล้วครับได้
ใช่
plant spike แล้ว
เรียบร้อยค่ะตอนนี้
เราเป็น1-2ครับ
1-2ที่เลือดเจ็บหนึ่งคน <chuckles>
เขาจะคลัชหรือเปล่าครับ
ใช่ ยังไง ทำการ recheck ก่อนแล้วยังไงเรียบร้อยเรียบร้อยเป็นเซตของนอตเป็นไปก่อนยังไง1-1แล้วค่ะตอนนี้โนบิวละติดเรียบร้อยแล้วคีราปิดจ็อบค่ะวินเซนต์
เราวินเซนต์เราเก็บไปครับ นี่ครับ 1-1 เป็นคีร่าที่
ปิดวินที่3ให้กับทาง
คมกว่าครับ
ใช่แล้วค่ะปิดวินที่3ให้กับทางบารมีพ่อ
One second, peeps. I gotta visit the Astral to place some star.
แล้วทางโนเซนแพ้ลาวตะกี้ส่งผลให้ทำให้ half buy หรือ eco เลยครับ
Fire
ไม่มีตังค์ต้องเล่นพกแทน ครับ
Got a wet right there. Oh, eternity blesses us.
เหมือนมีคนหนึ่งของทางบารมีพ่อได้ซื้อโอดินมานะคะตอนนี้ <chuckles> ปืนนี้เอาอีกแล้ว
แล้วตรงนี้ครับ Not West ครับ
กำแพงกำแพง
สแปมเข้าไปแล้ว Not West โดนสแกนเจอ
ใช่
แล้ววินเซนต์แดดเข้ามาครับ
ใช่ค่ะ แล้วเป็นเชอรี่เก็บทางโทรกลับไป
แล้วเข้ามาไหลเข้ามาใส่แล้วแล้วตรงนี้ครับ
แล้วเด็กทางวินเซนต์ เอ้ยเพลง
Not West
ได้
double kill ครับ
เอ้ยเรียบร้อยแล้วน็อตเวนเก็บจัดแอนฟิลไป อือหือกำแพง
วินเทอรี่รออยู่ใน site แล้วครับ
กั้นกลางระหว่างเรา ใช่แล้วค่ะ ยังไงต่อเขาจะเช็คโดนเลยหรือเปล่า เพื่อน เป็นโลติด
เนี่ยครับเห็นแล้วครับว่าอยู่ใน site ตัวหนึ่งครับ report เพื่อนแล้ว แล้วตรงนี้ครับ Not West ครับ wallbang เข้าไป
เรียบร้อยแล้วน็อต ใช่ค่ะเก็บเวนเทอรี่ไป
แล้วตรง นี้ครับ Not West เขาป่าแล้วแล้ว
One enemy remaining.
ไม่
เป็น quad kill ของ
ไม่ไหว
Not West ครับ
Spike down B.
แล้วยังไงครับจะเอ็ดหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เก็บเดวิเทอรี่ไปแต่ว่าจัดตินเก็บทางนายไปค่ะเป็นที่สี่ให้กับทางบารมีพ่อ
ก็เป็น4-0ครับ
ใช่แล้วค่ะ
ทางโนเซนยังตีไข่ไม่แตกครับ
<chuckles>
แล้วมาตรงนี้ครับ เป็น full buy ของทั้งสองทีมครับ ถ้าทางโนเซนแพ้ตานี้อาจจะส่งผล ให้ขึ้น6-0 ทันทีเลยครับ
เป็นไปได้ค่ะ
เป็น win สำคัญมากครับสำหรับโนเซน
อา มุมเดิมของน็อตเวน <chuckles> การแจ้งเพื่อนแล้วแหละ เขาเข้าเอนะเพื่อน
แต่ตรงนี้ครับโนเซน
ใช่
มารออยู่ที่เอเมแล้วครับ
ใช่ จัดแอนฟิล
แล้วเหมือนจัสตินจะ report เพื่อนแล้วครับว่า A เยอะครับ
แฟดไปสิ
แต่ตรงนี้ครับ จัสตินเตรียมง้างแฟลชแล้วครับ
มุมนี้ <chuckles>
บอกเพื่อนบอกว่า A เยอะครับ rotate มาช่วยหน่อย
<chuckles>
แล้วตอนนี้ครับบริมีพ่อหลวง dash เข้ามาครับเราเคลียร์ site เรียบร้อยแล้วครับแล้วบริมีพ่อหลวงเข้าไปเคลียร์ site ได้
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ไล่เก็บทางเดมิเตอร์ไป
แล้วตรงนี้ครับจัสตินออกมาลักไก่ครับแล้วจัสติน
ยิง โอ้ จะ
double kill ครับ
เรียบร้อย ใช่ค่ะเก็บวินเซนต์กับแอดแอนฟิลไป
แล้วตรง นี้ครับวินเทอรี่
Last player standing.
นายเก็บทางจัสตินคือมาได้แล้วไคอิงเก็บวิกตอรี่ไปแล้วไคอิงปิดจ็อบค่ะเก็บนายไปเป็นวิที่ห้าให้กับทางบารมีพ่อค่ะ
อ้าว ยังไม่ทันยิงครับ ตะกี้ถือว่าจัสตินทำได้ดีครับลักไก่ออกมาไม่มีใครเช็คครับ
ใช่แล้วค่ะ ได้เก็บสวยๆไปสองคน
Turret out.
แล้วตรงนี้ครับการเงินเหมือนฝั่งของโนเซนจะมีปัญหาครับ full buy ไม่ครบครับ แต่เขายังมี Blade Storm อยู่ครับของวินทอรี่ เดี๋ยวตรงนี้ครับ No Sense เหมือนจะ mid to B ครับ
อะมันจะเลิกหลังหรือเปล่า
แล้วจัสตินดันมาอย่างนี้ครับแล้วโนเซนเขาจะรู้หรือเปล่าแล้วตรงนี้ครับได้ฟรีครับจัสติ
ไม่ไม่เรียบร้อย
นครับ
Spike down mid.
ใช่ค่ะเก็บจัดแอนฟิลด์ไป แล้วก็ปิด
แล้วคีร่า report นะครับว่า mid เยอะครับ
เรียบใช่ค่ะแล้ววินเซนต์เก็บทางคีราไป
Here.
เราใครอิงได้ยินแล้วครับ
ตันเพื่อน
แล้วนายแล้วมาตรงนี้
ยิง
crossfire กันครับแล้วใครเก็บนายไปได้ครับ
เรียบร้อย ใช่แล้วค่ะ โอดิน ของเขา
ตรงนี้ครับ Not West เหมือนจะรู้แล้วว่าเขามาเจาะใกล้แล้วตรงนี้เขาวางเป้ารอแล้วตรงนี้ครับ
โอดินของเขา กลาง อื้อเรียบร้อย
Not West เก็บวินเซนต์ไป
ใช่ค่ะ
Scanning ahead.
ยังไงต่อเขาจะทำยังไงต่อมุมนี้หัวแลบ
แล้วตรงนี้ครับสแกนแล้ววินเทอรี่เก็บ Not West ครับ
ใช่ค่ะ
แล้วฝั่งโนเซนได้แพ้แล้วครับอ้าวแล้วตรงนี้ครับ
เอื้อเรียบร้อย
มีแอสตาเนียน
ใช่ค่ะเด
Last player
แล้ววินเทอรี่
วิเทอรี่เก็บทางโทกะ
standing.
เข้ามา
ไปแล้ว ไคอิงเก็บทางวินเทอรี่คืนมา2-1ค่ะตอนนี้
Spike down A. 30 seconds left.
มุมหลังเพื่อนเรียบร้อยแล้วจัสตินขอปิดเดมิทรีไปปิด win ที่6ให้กับทางฝั่งบารมีพ่อค่ะ
เป็น6-0เลยครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่ต้องรอลุ้นให้โนเซนตีไข่ให้แตกนะคะดูแบบ มุมแล้วไม่งั้นเกมน่าจะหนักดูถ้าเกิดไปครึ่งหลังทีนี่แบบโอ้โฮยับเยินแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ครับต้องเป็นกำลังใจให้เขาครับของฝั่งโนเซนครับ แล้วฝั่งโนเซนเขาเตรียมจะตีบีอีกแล้วครับไปโฮกัน5คนครับ
ใช่แล้วค่ะ
นี่ครับจัสตินดันมาครับ มาเนียนที่วายครับมายึดเอเมน
ใช่ค่ะแต่ว่าทาง Northwind ก็ได้ทำการ มากับโอดินคู่ใจของเขาอีกแล้ว เขาจะทำยังไง
แล้วน็อตตัวนี้ครับสแกนไปไม่เจอครับ แล้วฝั่งโนเซนครับเหมือนจะ
เขา
control mid ครับ มาดูกันนะว่าเขาจะเลือกไปตี
ใช่
A หรือตี B ครับ
ใช่ค่ะตอนนี้แต่ทาง Flying ได้รออยู่ทางด้านในของ Market ยังไงมุมนี้ Sheriff ของเอ๊ย
แล้ว วินเทอรี่ไหลเข้ามา mid แล้วครับ
Here.
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้ Marshal ของเขาจะป่วนหรือเปล่าเฮ้ย
แล้วตรงนี้ครับเจอแล้วครับ
ใช่
เหมือนฝั่งของบารมีพ่อหลวงจะรู้แล้วครับว่าเขากำลังจะเข้า market ครับแล้วใครวางเป้ารอตรงนี้ครับ วินเทอรี่เขาจะ
มาสิเพื่อนเฮ้ยวาร์ป
ยังไงครับแล้วเทลวินหลบไปได้ครับ
อื้อฮือตัวแรบ
เราเห็นแล้วครับเห็น3 ตัวอยู่ที่
ยังไง แทงไว้
mid ครับ report เพื่อนแล้วครับ
ใช่
แล้วตรงนี้ครับ
และ
คิวจอยไปเก็บฝั่งโคโซวาได้ครับ
ใช่ค่ะโทกะเก็บนายไปแล้วเดมิเตอร์ขอโทกะคืนมายังไงเรียบร้อย
30 seconds left.
คิราเก็บทางวินเซนต์ไปแล้วไค อิงเก็บทางวินเทอรี่มาไคอิงขอจัดแอนฟิลอีกคนละกันตอนนี้เดมิเทอ
One enemy remaining.
ตอนนี้โลครับ
รี่เหลือเลือด5ใช่ค่ะหนึ่งเดียวของเราอือฮือ กลับตัวก็ ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะอิงขอปิดเจ้าเดวิเทอรี่ค่ะปิดวินที่7ให้กับทางบารมีพ่อหลวงค่ะ
10 seconds left.
<sighs> ลุ้น <chuckles> แล้ว Kevin คิดว่าไงคะแบบลุ้นไหมคะ พี่นี่แบบโอ้โหมือไม้สั่นไปหมดเลย
ถือว่า
Here.
ก็
Here.
ยัง <laughs> วันนี้พ่อหลวงยังทำให้เกมขาดอยู่ครับ
<chuckles>
No Sense ยังตีไข่แตกไม่ได้ครับ
ใช่ ใช่ค่ะเราต้องรอลุ้นกันตอนนี้
เราได้เห็น No Sense full buy อีกครั้งครับ
ใช่ค่ะแล้วอย่ารอช้าค่ะตอนนี้
ตรงนี้ครับจัสติน เนียนมาตรงนี้ครับเขาจะเช็ควายหรือเปล่า แล้ว report เพื่อนแล้วครับว่ามี A main มาครับ
ใช่ค่ะแต่คีราขอนายไปก่อน ยังไงเอแน่นขนาดนี้พี่ เช็คหน่อยเถอะ
You should run.
จะ
โอ้โหเขาไม่เช็คแต่เขา
แล้วโนเซนตัดสินใจ
ล็อกดาวน์ไม่ไหวเด้อ
เปิดล็อกดาวน์ครับ
Enemy remaining.
เรียบร้อยแล้วจัสติน
แล้วตรงนี้ครับ
Spike down
ทางจัด
อะไรครับ
A.
แอนฟิลไปแล้วได้ไม่เที่ยวเก็บทางจัดแอนจัสตินไปแล้วจัสตินอ้ายอ่านไม่ทันค่ะใช่เขาค่ะตอนนี้เหลือแค่คนเดียวค่ะคุณวินเทอรี่เขาจะทำยังไงจะแก้เกมยังไงกันเรามาดูกัน
เนี่ย
โดนทิ้งไปก่อนแล้วยังไงขึ้นฮอสิจะเรียบร้อยโดนทางใครอีกเก็บไปค่ะเป็นที่8ให้กับทางฝั่งบารมีพ่อค่ะ
ครับครับมาครับ แล้วเป็น8-0ครับ
ใช่
แล้วฝั่งโนเซนตัดสินใจจะมาตีบีอีกแล้วครับผม
เควินค่ะ ใช่ skin ปืนสวยจังเลยค่ะ
You better run, Sova.
<chuckles>
เฮ้ย ต้องซื้อแล้วครับ
<chuckles> ซื้อให้พี่หน่อยสิ
เฮ้ย
<chuckles>
ไม่ใช่ละ
อุ้ย
ตรงนี้ครับ
ว้าย
Not West โดนสแกนเจอครับ
เขา เขาจะทำยังไงดี
แล้วโทกะครับวางเป้ารอครับ
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้เวนเทอรี่เขาเหมือนจะเข้ามิดแล้ว
แล้ว เวนเทอรี่อะไรเข้ามิดมาแล้วครับ
เขาจะ ทำยังไง อี
ตรงนี้ครับจัสตินแฟงมาตรงนี้ครับ
เห็นนะ คนเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วเขากินฟรีเก็บทางเวนเทอรี่ไป อืมแล้วเดวิเทอรี่เก็บทางจัสตินไปนายเก็บทางโทกะไปแล้วเวนเทอรี่เก็บ นับเป็น ไปแล้วใครอิงเก็บใครก็ไม่รู้แล้ว
Spike down mid. Last player standing.
เก็บทางเดวิเตอร์ไปแล้วใครอิงเก็บทางนายไปค่ะตอนนี้2-1ใครอิงของเราหนึ่งเดียว หรือเปล่าไม่ใช่ใครอิง
แต่
ใครอิงกับใครน่ะ <laughs> แต่วิเทอรี่นายอยู่ในไซต์นายอ ยา
Last player standing.
เรียบแต่ว่า
ตอนนี้แล้วเป็น1-1ครับแล้วคีร่าเทรดคิวไครอิงมาได้ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะปิดจ็อบเป็น9-0โดยทางบารมีพ่อนำอยู่ อา <chuckles>
รู้สึกว่าเกมค่อนข้างขาดนะ ครับ
I should probably place some stars in the astral plane.
รู้สึกว่า โนเซน จะสู้ไม่ได้เลยครับ
Oh. I should, oh.
ใช่ ค่ะเขาต้องมีวิธีการแก้แผนแหละพี่ว่า
แล้ว
Going astral, guys.
เราต้องมาลุ้นฝั่งบุกของฝั่ง บารมี พ่อกันบ้างครับ
Out there.
ว่าเขาจะบุกโนเซนเข้าหรือเปล่าครับ
ใช่ อา อะฮะ อือ
แล้วเขาจะลองตี
ไป
B ตี A ครับขออภัย
ไป แฟลชแล้วกัน
แล้วจัสติน report เพื่อนแล้วครับว่ามี
ไม่โดน
A เยอะครับ
ใช่ค่ะแล้วเขาจะทำการ rotate หรือเปล่าเปิด ulti
แล้วดูคิวจอยครับ คิวจอยเขาดันมาแล้วครับ
ใช่ค่ะตอนนี้ Century โทกะ อุ๊ยมุมนั้นอย่าเรียบร้อย
วินเซนต์รอเป้าตรงนี้ครับแล้วจัสตินดันมาแล้วโดนวินเซนต์เก็บไปได้ครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วตอนนี้ทาง น้องไก่ไว้ <chuckles> มาสิจ๊ะ ติดแท็กนี้
นะครับวินเทอรี่ครับ
ยังไง
peek มาครับจะเจอไคลอิงหรือเปล่าแล้วตรงนี้ครับไคลอิงก็พลาดเหมือนกันครับ
อุ๊ยแขน ใช่ค่ะไหลแลบเหรอ ไหลแลบก็โดนอุ๊ยมุมนั้น มี Fusion Fury อยู่ แล้วจะโดนใครหรือเปล่าเอื้อเรียบร้อยแล้ว
แล้วโนเซนไหลเข้ามาแล้วคีร่าเบรกได้ครับแล้วโทกะมาช่วยคอร์สไฟครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้ว Northwind เก็บ
แล้วน็อตเวทเก็บ แดสไต
Cemetery ไปแล้ว Vincent เก็บทาง Kira ไป
ผู้เล่นเหลือ 3-2ครับ
3-2 ค่ะตอนนี้ ยังไงเขาจะแบงหรือเปล่าแบงสิจ๊ะเรียบร้อยแล้ว Northwind เก็บทางนายไป ยังไงต่อเรียบร้อยปิดจ็อบโดยโทกะเก็บทาง Vincent ไปปิดวินที่10ไปกับทางบารมีพ่อหลวงค่ะ เกมตึงนะคะเนี่ยแบบ กำลังหวังให้
ขาด ขาดดีกว่าครับไม่ใช่ตึงแล้วครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ <giggles>
Placing sentry.
เอาหน่อยพวก <chuckles> No Sense สู้ๆ
แล้วตรงนี้ครับโนเซน รวนไปหมดแล้วครับตีไซส์ไหนก็ตีไม่เข้าครับ
ใช่ อืม ขายอีก
เราไคงัดโอเปอเรเตอร์มา peek อย่างนี้เลยครับ
โอ้โฮติดแท็กอืมมุมนั้น
แต่ตรงนี้เห็นแล้วครับ
Vincent
มีเซนไหลเข้า mid มาครับ แล้วมาร์เก็ต peek แล้วสแนปเช็ค
เฮ้ยโถ
เกือบไปแล้วครับโทกะ
เห็นนะ โถ กะนาย <chuckles>
Found.
นายทำเราหวั่นไหวเอื้อเรียบร้อยแต่ Vincent ถอด
แล้วตรงนี้ครับวินเซนต์ครับ เรียบร้อยครับอยากรู้มากครับ
ใช่
เจอ
<chuckles>
วินเซนต์แบบว่าเจอหัวไป
จัดไป <chuckles>
แล้วตรงนี้นะไคอิงครับ report เพื่อนแล้วครับว่าไหลเข้า market กันแล้วครับ
ใช่แล้วค่ะตอนนี้
แล้วฝั่งโนเซนครับจ่ายล็อกดาวน์ครับ
อืมมุมนี้ชุลมุนวุ่นวายเหลือเกินมองไม่เห็นใครเลยนะคะตอนนี้ จัสตินทำยังไงแฟลช
แล้วตรงนี้ครับพลาดครับ
อุ๊ย
แล้วตรงนี้ครับโดนครับโดนล็อกดาวน์ครับทางของทางจัสติน
โอ้ตัน ปิดแล้วครับเรียบร้อยแล้วเวนเทอรี่ใช่แล้วค่ะแล้วเวนเทอรี่เก็บทางไคอิงไป เดี๋ยวไงเขาจะแบงหรือเปล่าตอนนี้เข้าบีแล้วนะเพื่อนเพื่อนเรียบร้อยแล้วนายเก็บทางน็อตเวนไปแล้วน็อตเวนเก็บทางจัดแอนฟิลด์ไปได้
แล้วน็อตเวทเหลือไซส์อยู่คนเดียวครับ
Last player standing.
จัสติน
Spike planted.
เรียบร้อยแล้ววินเซนต์เก็บทางจัสตินคือไม่ได้หนึ่งเดียวของเราค่ะคิระ
มาดูกันครับว่าคีระเขาจะทำให้
Pulling them in.
ฝั่งของบารมีพ่อ clean sheet หรือเปล่าครับ
เอ้ยเป็นไปได้ค่ะ <chuckles>
คีระพี่ก็มาครับเห็นแล้วครับรู้ตำแหน่งแล้วเพื่อนรู้ตำแหน่งแล้วแล้วตรงนี้ครับ
มา เอ้ย แจ้งเพื่อนเรียบร้อยแล้ววินเซนต์ขอละการปิด win แรกให้กับทาง No Sense ค่ะ ได้เป็น 10-1
Last round before the switch.
เฮ้ย
แล้วเปลี่ยนฝั่งแล้วครับ หรือเปล่าไม่ใช่ครับ มาดู last round ของครึ่งแรกกันครับ
ได้แล้วค่ะ ถ้าทาง No Sense ได้2นี่ก็ค่อนข้างอุ่นใจนะคะแบบยังไงแบบเผลอๆแบบตอนฝั่งที่เขาสลับฝั่งเขาน่าจะมีแผนที่แยบยล
Placing swarm grenade.
กว่านี้ นิดหนึ่ง
Get out of my way!
ใช่ครับด่านนี้เป็นด่านกันครับ
ใช่
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ แล้วน็อตเวทครับ
และ ฮัลโหล
โอเดนเหมือนเดิมครับ แล้วเปิดเบสตอมมาครับฝั่งเวนทอรี่
ใช่แล้ว แล้วเขาจะทำยังไงอย่าแลบนะเพื่อนอย่าแลบนะเพื่อนหลังเหวอะนะเพื่อนเรียบร้อยแล้วตอนนี้จัสตินเก็บทางเวทเทอรี่ไป แบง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 โอ้ยหัวเหอ <chuckles> ตอนนี้เขาจะเข้าเลยหรือเปล่า
น็อตเวทโฮไซอยู่คนเดียวครับแล้วเขาเตรียมเข้าแล้วแล้ว
เรียบร้อยแล้วตอนนี้จัดแอนฟิลขอน็อตเวนละกัน โตกะ ถือยิงประตูแตกกันเลยทีเดียวตอนนี้แล้วยังไงมีการล็อกดาวน์เกิดขึ้น
Spike planted.
แล้วมีเสียงล็อกเป้าแล้วปาดตรงนี้ครับ
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วตอนนี้นายเก็บทาง
เรียบร้อยครับ
จัสตินไปแล้วเวนเซนต์เก็บทาง ไคอิงไปแล้วทางโทกะเก็บทางเวนเซนต์ขึ้นมาได้ค่ะยังไงเอ้ยโทกะขอสองจัสตินนะเอ้ย
เดี๋ยวลูกกาไหลเข้ามาครับ แล้วมีคนโฮไซแค่คนเดียวครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วยังไงต่อเรียบร้อยเดวิทลี่เก็บทางโทกะไป1-2เอาไง
Last player standing.
คิ ระนายจะทำยังไงนะเพื่อน
Pulling them in.
นาย
One enemy
แล้ว
อย่า
remaining.
ตรงนี้ครับ
อุ้ยคิระ
แล้วผู้เล่น
ติดเต็ม1-1ค่ะพวกเอาไงสิ เขา กล้าจุ่มว่ะเราต้องอันนั้นแล้ว
Scanning ahead. There they are.
โอ้เพื่อนแบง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 อื้อพิงกี้เขาก็จุ่มยาวแล้ว
แล้วเรียบร้อยครับ
Clutch.
บายบาย
เป็น 11-1ครับ
Hey, people, come on now.
ใช่ ค่ะ ก่อนสลับฝั่ง
I'm anticipating my congratulations.
<gasps> อะไรกัน
Switching sides.
เมื่อกี้เขากล้าวัดจริงๆนะคะเหมือนแบบพอมีโอดินยิงมาทะลุกำแพงขนาดนั้นถ้าเป็นพี่พี่คงแบบโอ้จะไม่อยู่แล้วเลิกลักแล้วแต่เขาเลือกที่จะจุ่ม ต่อแบบ
Should I place some stars in this room?
ถือเป็น ว่าถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีครับ
มีความ
ของคีระ
ใช่ค่ะ วัดใจกันไปเลย
เราเปลี่ยนฝั่งครับเราจะมาดูฝั่งของบารมีพ่อบุกกันบ้างครับ
ใช่แล้วค่ะ จัสติน
แล้วตรงนี้ครับยืนบีอยู่3คนครับ
ใช่ค่ะ
จัสตินไหลเข้ามาแล้ววินเซนต์ timing หรือเปล่าครับตรงนี้
เฮ้ย อื้อฮือมุม เพื่อนอย่านะเพื่อนอย่า <chuckles> เขาจะเลือกที่จะ ปาแฟลชไปก่อนนะ
มาเช็คแล้วครับเราเห็นแล้วครับ market 2 ครับ
2 เอายังไง
แล้วใครยิงไหลเข้ามาแล้วครับไหลเข้า mid มาแล้ว
ใช่
Here.
เรา report เพื่อนแล้วครับว่ามี CT 1ตัว
ยังไงเพื่อน
แล้วโทกะบายครับโดนดูดหรือเปล่าตรงนี้ครับนายมา trade มา crossfire ได้
ใช่ค่ะเก็บวินทรีไป
แล้วโทกะเก็บ แล้วฝั่ง
น็อตเวนเก็บทางจัดอันฟิลไป ยังไงต่อเขาจะเก็บรัวๆหรือเปล่าแต่วินเซนต์เก็บทาง โทกะไปได้แล้วไคอิงเก็บทางวินเซนต์คืนไปได้แล้วนายขอคีรัสแล้วกัน3-2ค่ะตอนนี้
Spike down B.
แผ่นแล้วห รือ
One enemy
แล้วบารมี
เปล่า
remaining.
พ่อได้แผนครับ
ใช่ค่ะแล้วตอนนี้จัสตินเก็บทางนายไป เดวิเตอร์ หนึ่งเดียวของเราเขาจะ อุ๊ยตรงนั้น
นี่วัดกันอยู่ครับแล้ว
ใช่ค่ะ
เอาเฟนซี่แท็บหัวไปครับ
ใช่ค่ะเก็บทางน็อตเวนไป
เราเลือด ไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ครับ
เขาจะเก็บ2หรือไม่
แล้วเหมือนจะรู้ตำแหน่งแล้วครับจัสตินครับ
อย่านะเอ๊ยสะดุดเรียบร้อย
เรียบร้อยครับใครยิงครับ วอลแบง แอสตา
ได้ 12-1 แมต ช์พอยต์ค่ะ
Match point.
เกมมันจะจบไวแบบนี้ไม่ได้นะ <chuckles> โอ้โฮ Spectre 5กระบอกกับเกราะใหญ่
แล้วฝั่งของโนเซนต้อง full buy มาแล้วครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ
ตรงนี้
เมทัลรี่เขาดันเข้ามาแล้วแล้วกด
ติดเรียบร้อยแล้วตอนนี้จัสตินเก็บทางจัดแอนฟิลไป แล้วไคอิงไม่รอช้าเก็บทางวิกตอรี่มายังไงต่อเรียบร้อยวิกตอรี่เก็บทางไคอิง ไปแล้ววินเซนต์เก็บทางโทกลับไปแล้วนายเก็บทาง
One enemy remaining.
แล้วตรงนี้ครับ
จัสตินไปแล้วตอนนี้
Spike down B.
ฟลิกครับน็อตเวส
วินเซนต์เก็บ นายไปแล้วก็ตอนนี้วิน <chuckles> รัดเวนเก็บทางวิกตอรี่ไปค่ะเหลือหนึ่งเดียวของเรา เดมิเตอร์นายหนึ่งเดียวอีกแล้ว เขาทำการแผนที่ไซบีเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วยังไงต่อ
Spike planted.
แล้วน็อตเวสโดนมาตรงนี้ครับ
เสือ
เออนิมิเตอร์รู้แล้วครับว่าเขาอยู่ market ครับ แต่ยังหาอีกคนหนึ่งไม่เจอครับ
ใช่ค่ะ ตอนนี้
แล้วนี่ครับ
อุ๊ยปิดจ็อบค่ะ
ขี่ล่าพี่ออกมาครับ เรียบร้อยครับ13-1ครับ
ใช่ค่ะโดยทางบารมีพ่อหลวงชนะไปค่ะ
ต้องขอแสดงความยินดีกับบริมีพ่อหลวงด้วยครับ ที่เข้าสู่รอบ
ใช่
semi-final
ใช่ค่ะ
หรือ grand final หรือเปล่า semi
Semi สี่ทีมสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้จะเป็น scoreboard นะคะสำหรับฝั่งทาง บารมีพ่อของทาง Crying จะเก็บไป19เนี่ยแล้วถ้าเกิด MVP ของทางฝั่ง No Sense จะเป็นวินเซนต์ค่ะที่เก็บไป11คน สุดท้ายนี้พวกเราก็ขอจบการพากย์เพียงเท่านี้นะคะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยพวกเราขอบอกว่าขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย <chuckles> เป็นไงบ้างอะ <chuckles> โอเค